Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ให้ผลในช่วงเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะคะ การทำนายก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายรวม ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือเป็นการเปลี่ยนชื่อเสริมดวงนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ เริ่มกันที่ในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ในเรื่องของดวงดาวชาวกันย์นะคะ มีอย่างที่ทราบกันดีว่ามีดาวใหญ่คือดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในเรือนคู่ครองของคุณเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมาก นะคะ ก็ เป็นอะไรที่ ต้องคิดให้เยอะๆอ่ะ เออ นะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นโสดอะค่ะ นะคะ ต้องคิดให้เยอะๆหน่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ เอาตรงๆมันคือความดวงแตกในเรื่องความรักเลยก็ได้ ต้องบอก ต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะ แต่สิ่งที่ดีก็คือว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณคือดาวพฤหัสบดีอ่ะ เขามาในเรือนการงาน เออ เหมือนคู่ของคุณอ่ะ คืองาน งานจะไม่ทรยศคุณนะคะ หรือคนที่ดีกับคุณอ่ะ เวลาคุณเลือกอ่ะ คนที่ดีกับคุณจะเป็นคนที่ส่งเสริมในเรื่องการงาน ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากทำงานอ่ะ เออ หรือส่งเสริมทำให้งานคุณไม่เสีย นะคะ เพราะว่าเขามาอยู่ในเรือนการงานของคุณและดาวใหญ่นะคะ ซึ่งส้มก็มองว่าตรงนี้น่าจะช่วยได้เยอะนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ดาวศุกร์อะเสื่อม นะคะ และอยู่ในเรือนที่ไม่ดีกับคุณ แต่พอช่วงปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนมิถุนาต้นกรกฎาทุกอย่างดีขึ้น ใจชื้นขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างจะมีการคลี่คลาย นะคะ ไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นเพราะว่า ดาวความรักเนี่ยคือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนศุภะซึ่งดีกับคุณมากกว่าเดิมนะคะก็จะเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะแต่ว่าให้ดูในระยะยาวแล้วก็ระวังป้องกันเอาเนาะมาดูในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะมาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรก นะคะ ขึ้นไพ่ Five of Swords นะในช่วงต้นเดือนนะคะความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยจะเหมือน ให้ระมัดระวังการเอาชนะค้าคานกันเนาะเออการมีอีโก้ใส่กัน นะคะการไม่ยอมกันการมีอีโก้ใส่กันนะคะก็จะเป็นช่วงห้าวันแรกของเดือนนะคะแต่จริงๆคือขาดกันไม่ได้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Nine of Compact นะคะเสมือนเก้าเหรียญหัวกลับขาดกันไม่ได้ค่ะความสัมพันธ์นี้ นะคะหากคุณกำลังดีลอยู่กับใครนะคะชาวกันจะเป็นในลักษณะที่แม้ว่า จะมีปัญหาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหากันนะไม่ไม่ค่อยง้อกันนะแต่จริงๆคือขาดกันไม่ได้เลย นะคะเป็นในลักษณะที่ขาดกันไม่ได้ในเรื่องของการดูแล take care หรือในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยเรื่องเงินเรื่องทอง แทบจะทุกเรื่องอะเออการพึ่งพาสภาพจิตใจแทบจะทุกอย่างในชีวิตอะ ขาดกันไม่ได้ นะคะ Ace of Cups หัวกลับนะคะ มีเรื่องของความหวานที่ลดน้อยลง <laughs> นะคะ ไปจนถึงช่วงกลางเดือนขาดกันไม่ได้นะแต่ว่าความหวานความเอาใจใส่อะลดลงไปเลยมันมันไม่มี <laughs> นะคะมันมีน้อยไปจนถึงกลางเดือนอ่านะคะ นิ่งไปจนถึงกลางเดือนกลางเดือนนี้เป็นอะไรที่นิ่งมากแม่ชาวกันนะคะเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์มันจะนิ่งๆ Four of Swords แต่นิ่งอ่ะมันมันไม่ได้นิ่งปกตินะ มันเป็นการนิ่งเพื่อ ตัดสินใจค่ะ มันมีเรื่องราวที่ อาจจะต่างฝ่ายต่างนิ่งหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่ง เพื่อที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะมันจะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลง แบบกระทันหันนะคะขึ้นไพ่ The Emperor หัวกลับ ในไพ่ที่ออกมานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยสิ่งที่ส้มเห็นนะคะจากไพ่พอผสานแล้วอ่ะขึ้นไพ่ The Emperor หัวกลับแล้วก็ แปดไม้เท้านะคะส้มเห็นว่าจะมีคนแบบ ยอมคุณน่ะ เออนะคะ จากคนเคยแบบดื้อๆเนาะมีอีโก้อะค่ะนะคะชาวกันจะเห็นว่าเขาจะยอมคุณขึ้นไพ่เป็นชาวเมษนะคะชาวเมษหรือชาวต่างชาติหรือคนที่ หน้าแก่กว่าคุณหรือว่า มีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ นะ จะยอม อืม นะคะ จะยอมคุณแล้วก็พุ่งเข้ามาอย่างไวมากๆนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่แปดไม้เท้า อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อันนี้ชัดจริงๆเลย นะคะ พุ่งเข้ามาที่คุณเลยนะคะ พุ่งเข้ามาสื่อสาร พุ่งเข้ามาอยากพูดคุยนะคะ Queen of Cups และคุณรู้สึกดีด้วยดิ เออ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดี มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มัน มันโอเคเลย มีการเคลียร์กัน พูดคุยกันแบบเยอะ เร็ว แรง <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคะ Queen of Cups นะ เออ อันนี้นะคะ คือ คือมีการ support กัน ความรักมัน มันเป็นไพ่ดาวศุกร์ด้วยเนาะ ความรักดีขึ้น บอกเลยความรักสดชื่น สดใส อารมณ์ดี สถานการณ์แตกต่างเลยไหม แตกต่างจากช่วงครึ่งเดือนแรกมากๆเลยเนาะ ช่วงครึ่งเดือนหลังคืออะไรคะ เออ กำลังดูซีรีส์เรื่องไหนอยู่ คือมันแบบดราม่ามากในในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ว่าครึ่งเดือนหลังคือ happy ending มากๆ อืม ต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะ ค่อนข้างดีเลย เอามาดูกันในเรื่องของ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ของ เอ่อ ชาวกัน Ace of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อันนี้คือหนึ่งถ้วย คือเขา support คือเขาให้ คือเขาแบบไม่รู้นะก่อนหน้านี้เป็นยังไง แต่ว่าในช่วงมิถุนายนทั้งเดือน เขาจะพยายามอาจจะเป็นการหาของกินนู่นนั่นนี่คือ support คุณดีมากๆ หวานเวอร์ บอกแบบนี้เลย อาจจะชวนทานข้าวนู่นนั่นนี่หวานเวอร์มากๆ คือ คือส้มมองว่าชาวกันอะ มีคนที่แบบ ชอบคุณอะเนาะ เออ รอคุณไปชอบหรือชอบคุณอะค่อนข้างเยอะอยู่นะ เออ นะคะ Ace of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อันนี้ชัดมากนะ เนาะ เป็นพลังงานไฟ เป็นพลังงานความคลั่งรัก นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคือ คือคลั่งรักคุณมาก ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ ในช่วงนี้คือเขาแบบสื่อสารกับคุณ มันสดใสนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีชาวธาตุไฟบางคนที่เขาก็มีคุยกับคนอื่นๆ ในช่วงระยะเริ่มต้นอยู่ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เออ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกของเขาล้วนๆก็ยังมีกับคุณอยู่เยอะมากๆเลยทีเดียว เป็นไพ่ของ passion ความสดใส การเจริญเติบโต Six of Crystal หัวกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ คือส้มมองแบบนี้ว่า มัน มันเหมือนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเขาต้องการคุณ ต้องการคุณมากๆ จนเขารู้สึกว่าเขาไม่ยอมให้ใครแย่งคุณอีกต่อไป เขาจะยื้อแย่งคุณมาเป็นของเขา นะคะ ซึ่งอาจจะเห็นมันเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ คือสุดท้ายเขาก็จะยื้อแย่งคุณมาเป็นของเขา เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นชัดในช่วงประมาณ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนประมาณนี้ คือเอาง่ายๆชาวกันไม่ต้องกลัวเสียใจไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนคุณเลือกได้เลย ส้มบอกแบบนี้เลย นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกอะไร คนโสด คนโสดสนิทนะคะ ตัวคุณเองก็มีอีโก้อยู่เนาะ แล้วก็ คุณรู้สึกว่าคุณน่าจะเลือกคนที่แบบ คุณต้องการจริงๆ เออ คุณขาดเขาไม่ได้ หรือเขาขาดคุณไม่ได้อะ คุณต้องการการสื่อสาร คนโสดอะ ส้มมองว่าคุณต้องการการสื่อสารจากคนที่เข้ามาว่าเขาต้องการคุณ นะคะ คือ ถ้าไม่บอกกันตรงๆว่าเขาต้องการคุณ เออ มาแบบซึนๆอื่นๆอย่างเงี้ย คุณก็ไม่เอา แต่ถ้าใครบอกว่าเขาต้องการคุณ เขาชัดเจน คุณจะให้โอกาส มีคนเข้ามาเยอะมาก ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบอกแล้วว่าหัวบันไดไม่แห้ง ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หัวบันไดไม่แห้งจริงบอกเลย นะคะ แทบแทบจะ ทุกธาตุทุกราศีอะที่เข้ามาเนาะ คนเก่า คนเก่าก็อาจจะมีกลับมาง้อด้วยนะคะ นะ คนโสดชาวกัน คนเก่ามีเข้ามาง้อ คนที่เคยคิดว่าจะไม่ง้อคุณ นะคะ กลับเข้ามาง้อ ชาวเมษ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประมาณนี้เลย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้โอกาสใคร แต่ส้มมองว่าชาวกันน่าจะมีให้โอกาสสักคน แน่นอน เพราะว่า เรา เรา เราต้องการ บรรยากาศของความรักละในช่วงนี้ เออ นะคะ ประมาณนี้เลย อาจจะต้องการเพื่อเอาไว้ใช้กับเรื่องการทำงาน เพราะมันขึ้นพลังงานในเรื่องของไฟอยู่เนาะนะคะ เอ่อ คนที่มีการคุยกันในช่วงครึ่งเดือนแรกคล้ายๆคนมีคู่อะ คือ คือการคุยกันมันกระท่อนกระแท่น มันมีอีโก้ใส่กัน มันยังไม่ยอมรับว่าจริงๆขาดกันไม่ได้ ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ขาดกันไม่ได้ ทั้งๆที่ขาดกันไม่ได้ แต่ก็คือยังไม่ยอมรับ ผลสุดท้ายจะมีการ กระเทาะอีโก้ออกมา เพราะว่า กลัวจะเสียไป นะคะ แล้วก็จะมีการมายอมรับ แล้วก็มีการส่ง บรรยากาศการพูดคุยอะไรที่ที่แรงและเร็วมากๆว่าเราต้องการคุณนะคะ เออ มันก็ มันก็จบสวยอะนะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือนเนาะ อืม นะคะ ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ มาดูกันสำหรับไพ่ Shadowscape Tarot ขึ้นไพ่ สี่เหรียญ นะคะ ขึ้นไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบเนี้ยกระเด้งขึ้นมา มันกระเด็น มันกระเด็นออกมานะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า คือส้มจะบอกว่า ให้ ให้เลือกคนที่หวงแหนคุณ และอยากเก็บรักษาคุณไว้จากใจจริงอะค่ะ ชาวกัน มันจะต้องมีการพูด มันจะต้องมีความชัดเจน อย่าเข้าไปในความสัมพันธ์หรือเลือกคนที่ ไม่ชัดเจนกับคุณ ทำเหมือนกับว่าคุณ ยื่น เหมือน เหมือนคุณตัดสินใจแทนเขา เออ เหมือนคุณอยากได้เขามาในชีวิตเพียงฝ่ายเดียว อย่า อย่าไปเอาแบบนั้น ต้องเอาคนที่เขา เขาต้องการคุณ เออ เขาต้องการคุณจากใจจริงอะ ซื่อสัตย์ว่าเขาต้องการคุณจากใจจริง มันจะเป็นความรักที่หวงแหนกันดีมากๆ ประมาณนี้เลย แล้วก็ความรักที่ดีมันจะต้องช่วยกันเก็บเงินด้วย นะคะ ต้องช่วยกันเก็บเงินนะ เออ เป็นความรักที่แบบว่า ช่วยกันเก็บเงินเก็บทองนะ นะคะ มาดูกันสำหรับ ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ มีอะไรจะบอก ชาวกันย์บ้างเนาะ นะคะ เป็นพลังงานดีๆนะคะ Heaven's Message นะคะ มีสารจากสวรรค์ อาจจะเป็นจากครอบครัว คนใกล้ชิดคนรอบตัวเตือนคุณ ในเรื่องความสัมพันธ์ก็รับฟังนะคะ เพราะว่าเขาอยากให้คุณมีความรักที่ดี บางทีฝันอะไรเตือนมาก็ขอให้รับฟัง นะคะ ให้ ให้เอาไปคิดเก็บไปคิด คนเตือน คนที่เขาเตือนดีๆก็ฟังนะ ประมาณนี้ มันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เตือนคุณเนาะ อืม นะคะ Archangel Michael นะคะ อืม มันมีพลังงานของการต่อสู้ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นเนาะ บางทีเราต้องเข้มแข็งอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง เราต้องสู้เพื่อตัวเองอะค่ะ ความรักอะ อืม ในเรื่องความรักเราต้องเข้มแข็งข้างในจิตใจ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบ อย่างที่บอกเลยว่า อย่าเลือกคนที่เราจะต้องเข้าไปหา โดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เนาะ มันจะต้องได้ยินว่าเขาหวงแหน แล้วก็ชัดเจนว่าเขาต้องการเราด้วย <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ Step into the unknown นะคะ มีสเต็ปใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งครรภ์ หรือว่าเป็นในเรื่องของสถานะใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะนะคะ มันไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะดีในระยะยาวหรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ทำให้คุณน่าจะสดชื่นนะคะ ก็พยายามที่จะประคับประคองไปก็แล้วกัน อวยพรให้ทุกคนเจอความรักที่ดีนะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคน สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมใส่ตัวเอง